ความพยายามไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีไม่มีคำว่าสายเกินไปเลย
อืม
พี่ว่าเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็ไอดอลเลยแล้วกัน
อืม
ครับผม
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กองทัพพีคครับ
เอออ่ะได้ข่าวเดี๋ยวช่วงนี้กลับมาทำเพลงอีกครั้งใช่ไหมลูกเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นเพลงที่เอ่อพีคเอ่อทำมาตั้งแต่ตอนพีคออกมาจากรายการ โฟร์ตี้ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนาะจะเป็นเพลงที่ชื่อว่า VIP ครับเป็นเพลงภาษาเกาหลีเป็นเพลง K-pop เลย
อืม
ครับผมเป็นเพลงที่อ่ะพี่ทำมาไว้นานแล้วแล้วก็รอคอยเวลาเนี้ยมานานแล้วจนถึงขั้นเนี้ยโอเคเดี๋ยวจะปล่อยวันที่แปดกรกฎาคมนี้แล้วครับ
อืม อืมมันเป็นช่วงเวลายังไงทำไมถึงเราถึงมองว่าแบบเออช่วงเวลานี้แหละที่มันต้องปล่อยออกมาละอะไรเงี้ย
คือถ้าไม่ใช่ช่วงเวลานี้ก็ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนแล้ว <laughs> จริงครับมันเป็นเหมือนแบบเพลงที่พีคอะเก็บไว้นานมาก
ไม่รู้ตอนไหนแล้ว อืม
แล้วก็มันไม่มีคือทุกอย่างมันติดขัดมาหมดเลยที่ผ่านมาพีคจะปล่อยปีแรกปล่อยไม่ได้
อืม อืม
จะปล่อยปีที่สองปล่อยไม่ได้ปีที่สามปล่อยไม่ได้ปีที่สี่ไม่ได้จนปีที่ห้าเนี่ย
โอ้ห้าปี
ถึงจะแบบ รอมาห้าปีจนถึงรู้สึกว่าเออปล่อยได้ละ
อืม
ถึงเวลาของเขาจริงๆอะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะเล่าหน่อยเพลงนี้มันอะไรยังไงคะเพลงนี้
โหเป็นเพลงที่เอ่อพีคเนี่ยครับช่วยเอ่อเป็นแต่งแรปภาษาอังกฤษครับก็จะเป็นเพลงที่อ่าโอเคมีความแข็งแรงในตัว
อืม
ใครที่อยากเห็นภาพของความแข็งแรงในในตัวพีคอะก็ให้ไปดูในเพลง VIP ได้เลย ครับผม
อืมเล่าเกี่ยวกับอะไรคะเพลงนี้
เพลงนี้เกี่ยวกับความที่อ่าเป็น เหมือน ความที่คนคนหนึ่งอ่ะ เป็น very impossible people อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราไม่มีขีดจำกัดของมนุษย์อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับ
อืม
โชว์ถึงความแบบว่ามั่นใจในตัวเองโชว์ถึงความแบบว่าให้ทุกคนแบบมั่นใจในตัวเองมากพอให้มีพลังในตัวเองครับ
อืม
มันเป็นเพลงที่แต่งมาจากชีวิตเราไหม
เป็นเพลงที่โปรดิวเซอร์แต่งมาให้ครับโปรดิวเซอร์แต่งมาให้แล้วเขาเนี่ยเอ่อเขาก็บอกว่าเออมันมีท่อนแรปภาษาอังกฤษเนาะ
อ่า อืม
อยากให้พี่แต่งดูพี่ก็เลยแต่งออกมาปุ๊บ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 ก็เลยใช้คำว่าคอนเซปต์อันเนี้ยจะเป็นคำว่า very impossible people
อืม
ครับไม่มีขีดจำกัดไม่มีขีดจำกัดของมนุษย์คนคนหนึ่งอะไรครับ
อืมอืม
ไม่มีอะไรที่มนุษย์คนหนึ่งทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ใช่
มาพร้อม เอ็ม วี เลยไหม
มาพร้อม เอ็ม วีครับผม
เต็มที่เลยครั้งนี้
ด้วยครับมีหลายเวอร์ชันเลยครับจะมีเอ่อ เอ็ม วี แล้วก็จะมีเอ่อเป็นเอ่อ dance practice ก็มีแล้วก็ dance practice เวอร์ชันแบบ moving ก็มี
บอกว่าจะได้เห็นพีคกลับมาเต้นอีกครั้ง
ครับผม จะได้เห็นพี่กลับมาเต้นอีกครั้งครับผมส่วนคนเต้นเองก็ขาแทบหักครับผมใช่ครับ
อืมเป็นอืม
เพราะเป็นเป็นหนึ่งใน choreograph ที่พี่คิดว่าใช้แรงสูงมาก
อืม
แล้วก็ยากมากๆสำหรับสำหรับเพลงนี้ครับ
ซึ่งเพลงคือเป็นเพลงเนื้อเพลงเกาหลีเลย
เพลงเกาหลีเลยแล้วก็มีภาษาอังกฤษปนครับ
โอ้
อันนี้จะปล่อยภายในใต้สังกัดของ
ของตัวพี่เองครับผมใช่ครับ
ของตัวเองอืม
ก็ในใน channel ก็จะอยู่ใน channel กองทัพพีคเลย
อืม
ตามชื่อพีคเลยครับผม
อุ้ยก็คือว่าภาษาไไทยบ้างไหมอ่ะหรือว่าแบบใช่หรือว่าคือเราตั้งใจที่แบบอยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย
เวอร์ชันภาษาไทยเหรอ อ่าอยากให้เป็นอย่างนี้เลยเออคือคนถามว่าทำไมต้องเป็นเพลงภาษาเกาหลีอ่ะ
เออ
คือพี่อยากให้มันเป็นเพลงที่พีคอะย้อนกลับมาแล้วพีครู้สึกภูมิใจว่าเออพีคอะได้ทำเนาะ เป็นเพลงที่อ่าเป็นภาษาที่สามของพีค
อืม อืม
ก็อยากจะท้าทายตัวเองคือไม่คือเอาจริงๆไม่ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าจะเท่าไหร่
อืม
คนแต่ก็อยากจะให้ตัวเองอะภูมิใจว่าวันวันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งเนาะเราเคยปล่อยเพลงภาษาเกาหลีที่เราต
อืม
ั้งใจทำมันมากทำ เอ็ม วี เซตกับทีมงานทุกคน
อืม
จนมันออกมาแล้วเรารอคอยมาตั้งนานจนอันเนี้ยเราจะวันหนึ่งเราได้ย้อนกลับมาเราจะได้ภูมิใจ
มันเหมือนเป็นคำว่าความพยายามไม่มีคำว่าสายเกินไป
ครับผม อ่าใช่ใช่ถูกครับ
อืม
ความพยายามไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีไม่มีคำว่าสายเกินไปเลย
อืมคือตั้งแต่ตอนนั้นจนวันนี้พีคไม่เคยแบบทิ้งความฝันเรื่องการแบบเป็นศิลปินหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย
ก็ก็ถ้าพูดสั้นๆก็ใช่ครับถูกครับ
อืม
ก็ไม่ว่าจะพีคทำงาน part ละครหนักขนาดไหนก็ยังมีมีเวลาให้กับ part ของเพลงเสมออย่างเช่นพีคถ่ายละครเรื่องดุจอัปสรเนาะพีคก็ยังแต่งเพลงฟ้าออกมาได้
อืม
ก็เหมือนเอาสิ่งที่พีครักแหละครับ
อืม
เอามาทำกับสิ่งที่พีครักอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ครับผม
คือตลอดระยะเวลาเราไม่เราเคยกลัวไหมว่าแบบเราจะไม่ได้ทำสิ่งเนี้ยแล้วเพราะว่าเราเหมือนแบบคนก็เริ่มเอารู้จักกองทัพพีคในฐานะนักแสดงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีกลัวบ้างไหมตอนช่วงระยะเวลาอย่างเงี้ย
เออคือไม่กลัวครับแค่งอแงมากกว่า คือบางทีอะพี่
เข้าใจได้
คือแบบว่ามันงอแงมันสิ่งที่พี่โอ้อยากทำมันเนี่ยแต่ว่าอ๋อเรามีแบบเออสิ่งที่แบบทุกคนรอคอยอยู่เนาะแล้วก็เป็นสิ่งที่หนึ่งที่มันก็สนุกเหมือนกันอะไรแบบนั้นนะครับ
อืมอืม
ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ได้ทำเพราะรู้ว่ายังไงพี่ก็ทำได้แต่แค่
อืม
มันไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่มีเวลาเมื่อไหร่อะไรแบบนั้นส่วนมากจะเป็นเรื่องของเวลามากกว่า
อ่าเพราะฉะนั้นเพลงนี้คือแบบสิ่งที่แบบว่าอยากภูมิใจนำเสนอเลย
อ่าครับผม ครับก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องของเวลามากกว่าครับที่ถ่ายละครมันสองเรื่องติดเลย
อืม
มาสองปีแล้ว
อืม
ก็ทั้งหมดเป็นสี่เรื่องที่พีคถ่ายมันไม่มีเวลาในการทำ part นี้เลยแต่รู้แหละว่าวันหนึ่งได้ทำแหละแต่แค่มันนานกว่าจะได้ทำอะไรแบบนั้นครับ
อืม อืมพอได้กลับมาทำอีกครั้งมันแบบเหมือนต้องปัดฝุ่นหรืออะไรไหมหรือมันต้องเรียกคืน energy หรืออะไรยังไงไหม
ไปไขน็อตที่เข่าครับ แล้วก็
เออ
ซื้อแผ่นพลาสเตอร์แปะหลังแบบว่ากัน
แปะ เออ
กันช้ำกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยมีวันหนึ่งเต้นเพลงเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ตื่นขึ้นมารู้สึกเลยว่ากล้ามเนื้อตรงเนี้ย
ตึง
รู้สึกช้ำ
ช้
แล้วก็พอมามองเอ้ามันช้ำได้ยังไงอะไรเงี้ยครับน่าจะเต้นเยอะมาก
แสดงว่ามันต้องเต้นแบบว่าสุดๆเลยใช่ไหมเพลงนี้มีเบรกแดนอะไรมาเต็มที่
โอ้ด้วยครับก็มีจริงๆมันเต้นตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็มี Dance Break ด้วยเหมือนกัน
โอ
Dance Break ก็ฮึบเป็นฮึบที่แบบ
้
จำได้เลยว่าตอนซ้อมอะอยากให้ทุกคนไปดูใน เบื้องหลังเนาะในเอ็ม
อืม
วี ของเอ่อใน เอ็ม วี แล้วก็การฝึกซ้อมของพีคใน Channel ของพีคด้วย
อืม
มีรวมไว้หมดเลยว่า โหแต่ละ cut ก็คือแบบ เสียงเชียร์ยังกับเชียร์มวยครับเอ้าเร็วจะจบแล้วอีกนิดเดียว let's go บอมเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยครับ
เออ
มันเหมือนมันต้องมันต้อง hype ตัวเองตลอดเวลาสำหรับเพลงนี้ครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วพร้อมปล่อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยพร้อมปล่อยแล้วครับผม
อืม
แปดกรกฎาคมนี้ครับใช่ครับแต่ก่อนหน้านั้นจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนหน่อย
โอ้
จะเป็นอะไรที่พีคเอ่อ เหมือนกับเป็นเป็นแรปเนาะเป็นเป็น mixtape ที่พี่อยากจะให้ทุกคนได้ได้รับฟังกัน เป็นอะไรที่พีคทำตอนที่พีคไปจีน
อืม
แล้วไม่มีโอกาสได้ปล่อยเอ้ยไม่มีโอกาสได้โอกาสได้โชว์นี้เพราะว่าโชว์นั้นถูกระงับไปก่อนที่พีคจะได้โชว์
อ่า
ครับก็เลยต้องบินกลับมาแต่ว่าคงถึงเวลาของเขาจริงๆที่พีคจะได้เอาเพลงนี้มาสู่สายตา คนฟังทุกคนครับผม
อืมโอ้ยมันเหมือนเป็นช่วงช่วง comeback ของคุณนะ เนาะเป็นช่วง comeback จริงๆนะ
ก็เป็นช่วง comeback ทั้งละครแล้วก็เพลงด้วยครับ
อืม
ก็มีเพลงก่อนหน้านี้ก็คือเพลง ยี่สิบเอ็ด วันทฤษฎีจีบเธอเนาะ เป็นเพลงที่พีคลองระบบเนี่ยแหละ
อ่า อืม
ลองระบบระบบความคิดของพีคด้วย ลองระบบการอะไรต่างๆด้วย
อืม
ว่าเออถ้าพีคแต่งเองทั้งหมดอะมันจะเป็นยังไง ก็เพลงนั้นอะได้ลองระบบแล้ว
อ่ะ
แล้วก็มาเนี่ยต่อไปเป็น Mixtape แล้วก็ VIP ต่อเลย
อืม
ครับผม
จะมีโอกาสได้ไปแบบโชว์ในรายการเพลงไหมอย่างตอนนี้ที่ช่องก็มีนะ
อ่าให้ทุกคนติดตามครับ
มีอะไรเออ
เพราะว่าตอนนี้ก็ติดต่อไว้แล้วเหมือนกัน ช่วงที่โปรโมทเพลงก็จะอ่ะพี่ก็จะอยากให้ทุกคนได้เห็นสอง
เออ
part แหละ part ของนักแสดงของพี่ในในฐานะอาศิระเนาะ
อืม
ทุกคนก็จะได้เห็นกัน ส่วน part ของพี่ในฐานะไอดอลก็จะให้ทุกคนเห็นต่างเห็นชัดเลยว่าอันเนี้ยคือ part ของพี่ในฐานะไอดอล ครับ
เขาเรียกว่าเราตั้งใจเราแบบเขาเรียกว่าถ้าถามพีคเองอะตอนนี้เรามองตัวเองสถานะคือเป็นอะไรบ้าง
เอ่อเป็น โอ้โห พี่ว่าเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็ไอดอลเลยแล้วกัน
อืม
ครับผม
blend มันเท่ากันเนาะ
เดินมาเท่ากันครับเพราะว่าพี่เชื่อว่ายังไงทั้งสองทางมันก็ไปได้ถ้าถ้าใจเราสู้พอ ครับคืออย่างที่มันยากที่สุดเลยพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องเรื่องใจแหละ
แต่
ว่ามันสู้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าสู้พอยังไงมันก็ทำได้อยู่แล้ว ครับผม
โอเคอ่ะงั้นฝากถึงการ comeback ของศิลปินที่ชื่อกองทัพ้พีคหน่อยครับ
โอ <laughs> โอ้โหฝาก comeback นี้ด้วยนะครับเป็น comeback ในรอบสองปีเนาะ อ่ะเป็น comeback ในรอบสองปีแต่ถ้า Official จริงๆเป็น comeback แรกเลยในในรอบห้าปีที่ผ่านมา จะเป็นยังไงพี่ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพลง VIP ก็อยากให้ทุกคนน่ะได้มีพลังกันเยอะๆเนาะฟังเพลงแล้วก็อาจจะได้เห็นอะไรต่างๆได้ฟังเพลงนี้แล้วขอให้ทุกคนมีแรงสู้ในชีวิตต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
ชื่อช่องช่อง